สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 12 เมษายน 2567 ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เดินทางเล่นน้ำสงกรานต์อย่างปลอดภัย แล้วก็มีความสุขสนุกสนาน เบิกบานชุ่มฉ่ำทั่วประเทศไทยเลยนะคะ วันนี้น้อยจะมาคุยเรื่องการทำสมาธิสามารถ สะสมในจิตได้อย่างไรนะคะ การทำสมาธิสามารถสะสมในจิตได้อย่างไร จากที่เราเคยปฏิบัติกันมานะคะ เราลองสังเกตดูสิคะว่า เวลาที่เราเริ่มต้นปฏิบัติเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เป็นนักปฏิบัติใหม่เนี่ยที่อย่างน้อยเนี่ยนะคะ พอเริ่มต้นปฏิบัติเนี่ยเราเองก็ยังสับสนนะคะจิตเองก็ยังไม่รวม ก็ยังมีความฟุ้งซ่าน มีความวุ่นวาย มีนิวรณ์อยู่นะคะ แต่เมื่อเราได้ปฏิบัติทุกวันนะเราเฝ้าเพียรพยายามนะคะมีวิริยะ มีความอดทนนะคะ แล้วก็พยายามนะคะ อยู่มาเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ จิตใจนะคะจิตใจเราเยือกเย็นนะคะจิตใจเราเยือกเย็น การลำดับความคิดการที่จะทำอะไรต่างๆ มันก็จะเป็นแบบแผนมีขั้นมีตอน ไม่สับสนไม่วุ่นวายนะคะ อันนั้นก็เกิดจากการที่ การทำสมาธิเนี่ยค่อยๆสะสมนะคะสะสมในจิตนะแล้วจิตก็จะเปลี่ยนจิตก็จะเปลี่ยนนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับการที่เรารับประทานอาหารนะคะ เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ย อาหาร ผ่านหลอดอาหาร ผ่านกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แล้วก็กลายเป็นอุจจาระ ในบางส่วนเนี่ยก็ถูกดูดซึมนะคะให้พลังงานให้กับร่างกายนะการทำสมาธิก็เช่นกัน ถึงแม้ว่าเราจะนั่งสมาธิเพียงแค่1นาทีที่มันสงบได้นะคะหรือ2นาทีหรือ3นาทีก็ตาม ทุกๆวันที่เรานั่งสมาธิหรือฝึกภาวนาเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะถูกบันทึกไว้ในจิตนะถูกสะสมไว้ในจิตอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นความฟุ้งซ่านที่เป็นสัญญาอุปทานก็เป็นเรื่องของการไปยึดมั่นถือมั่นในความคิดแล้วเราก็ฟุ้งซ่านจิตก็ไม่สงบนะคะจิตก็ส่งออกนอกมันก็จะเป็นอารมณ์เป็นภพที่เราสร้างขึ้น แต่มันก็มีส่วนน้อยที่ถูกบันทึกไว้ในจิตนะเพราะฉะนั้นการทำสมาธิเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคน ถ้าหากว่าเราทำทุกๆวันนะคะทำทุกๆวันแล้วทำให้ต่อเนื่องนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น ในตัวบุคคลของแต่ละคนน่ะก็คือความสุข ภายในใจ ความสุขความสงบในใจ และเป็นความสุขที่แท้จริง เป็นความสุขที่ไม่มีใครมาขโมยไปได้นะคะ เป็นความสุขที่ปราศจากอารมณ์ มาเกี่ยวข้องนะเป็นเอกคตารมณ์นะเป็นความสุขความสงบนะคะที่เมื่อนึกถึงตอนไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนก็สงบนะคะมันจะเป็นแบบนี้ทีนี้เนี่ย เราก็จะมาคุยในเรื่องของสมาธินะคะการฝึกสมาธินี่การทำสมถกรรมฐานเนี่ย สมถะแปลว่าสงบการทำสมถกรรมฐานเนี่ยก็จะต้องเริ่มต้นที่การฝึกการมีฌานนะคะต้องรู้จักก่อนว่ามันต้องมีฌานกับสมาธิเนี่ยมันเป็นตัวที่เป็นสมถกรรมฐานมันจะตีคู่กันนะคะในส่วนของฌานเนี่ยก็จะมี4นะฌานก็จะมีฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4เลยที่เรียกว่า ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานนะคะแล้วก็สมาธิเนี่ยก็จะมีสมาธิขั้นต้นที่เรียกว่าคณิกสมาธิแล้วก็ขั้นที่2ก็คืออุปจารสมาธิแล้วก็อัปปนาสมาธินะเวลาที่เราฝึกสมาธิเนี่ย น้อยเลือกอานาปานสติมาในการฝึกจิตของตัวเองนะคะ จิตคนเราเนี่ยก็เปรียบเหมือนเด็กนะคะสตินี่ก็เปรียบเหมือนพี่เลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีกำลังสติดีเนี่ยนะเราก็สามารถดูจิตควบคุมจิตได้นะคะดังนั้นการที่เราจะมีกำลังสติดีเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากการฝึกกำลังสติให้สติเนี่ย มาอยู่ในวิหารธรรมนะการที่จะทำให้กำลังสติเข้มแข็งนะมีพลังมีกำลังสติมากเนี่ยนะคะเราจะต้อง นำสติเนี่ยมาอยู่กับลมหายใจโดยการใช้อานาปานสติการดูลมหายใจนะคะการดูลมหายใจเข้าการดูลมหายใจออกเนี่ยจะเป็นการดึงสติเนี่ยมาอยู่ในกาย นะเมื่อสติมาอยู่ในกายเนี่ยสติก็จะเกิดพลังเพราะสติไม่ต้องไปทำงานอย่างอื่นไม่ต้องไปฟุ้งซ่านอย่างอื่นไม่ต้องวิ่งออกไปข้างนอกนะคะสติอยู่ในกายก็คือสติมีความตั้งมั่นมีหลักนะมีหลักตั้งมั่นอยู่ในกายอยู่ในลมหายใจนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปทำงานอย่างอื่นสติเพ่งนะคะเพ่งดูลมหายใจอย่างเดียวในขณะที่สติ อยู่ในกายตั้งมั่นอยู่ในวิหารธรรมนะคะถ้าหากว่าความคิดที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกเนี่ยมันฟุ้งไปฟุ้งมาเนี่ย เราก็หาตัวช่วยด้วยการนำคำพุทโธนะมาเป็นคำบริกรรมเพื่อกำกับความคิดของเราไม่ให้คิดฟุ้งซ่านออกไป คำบริกรรมพุทโธนี่เป็นคำนึกนะหายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธนะคะในช่วงขั้นต้นอันนี้เป็นระดับประถมสำหรับคนที่เริ่มฝึกใหม่ที่เป็นนักปฏิบัติใหม่นะคะพอหายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธนะคะอันนี้เขาเรียกว่าวิตกนะคะ ฌานหนึ่งก็จะมีวิตกวิจาร ปิติสุขเอกคตานะคะก็จะมีองค์5นะคะ การวิตกก็คือการที่เรา จับเอาคำพุทธเนี่ยคำนึกพุทธเนี่ยหายใจเข้าคำ นึกโธนี่หายใจออกมาพิจารณาเขาเรียกว่าวิตกวิจารก็คือการประคองคำนึกพุทธ คำนึกโธ ให้สม่ำเสมอนะคะดู หายใจเข้า พุทหายใจออกโธในขณะเดียวกันเราก็ดูลมหายใจผ่านจมูกดูลมหายใจผ่านจมูกนะคะเขาเรียกว่าวิจารวิตกวิจาร พอเราดูไปสักพักนะคะสักพักของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ พอเราดูไปสักพักหนึ่งเนี่ยคนที่จิตเริ่มสงบนะคะเริ่มสงบนะคะคำว่าเริ่มสงบก็คือในส่วนของความคิดที่มันไม่มีคิดฟุ้งซ่านแล้วมันเริ่มเข้ามาอยู่ในรูปในรอยในร่องในรอยแล้วเนี่ยนะคะคำบริกรรมพุทโธเนี่ยจะหายไป นะพอหายไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหลือแต่ ลมหายใจที่ละเอียดขึ้นอันนั้นก็คือจะเข้าสู่ ในฌานที่สองฌานที่สองก็จะมีปิติสุขเอกคตาอาการปิติเนี่ยก็จะเป็นอาการที่บางคนก็จะขนลุกบางคนก็จะมีอาการคันบางคนมีอาการกระตุกบางคนมีโยกเยกนะคะคนที่ฝึกใหม่ที่เป็นนักปฏิบัติใหม่เนี่ยก็จะสัมผัสกับอาการปิติได้ไม่บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้นะคะแต่ไม่ต้องอยาก สัมผัสอาการปิตินะคะมันจะต้องเกิดขึ้นเองนะถ้ามีอาการปิติเกิดขึ้นเองนั่นหมายความว่าเราอยู่ในฌาน นะนั่นหมายความว่าเราอยู่ในฌานแต่นักปฏิบัติที่ปฏิบัติมาก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะก็จะข้ามปิติไปนะเพราะไปพบอารมณ์ที่สุขกว่าก็คือมันจะมีความอิ่มเอิบในใจมีความอิ่มใจนะคะก็จะเป็นฌานที่3นะคะก็จะไม่มีปิติมันก็จะอยู่ในฌานที่3แล้วก็เป็นเอกคตารมณ์ก็คืออยู่ในอารมณ์เดียวอารมณ์เดียวหมายถึงอารมณ์ที่อยู่ในจุดที่เป็นอุเบกขาเวทนาเป็นอารมณ์ที่ปราศจากความพอใจปราศจากความไม่พอใจปราศจากความชอบใจปราศจากความไม่ชอบใจนะคะอันนั้นเป็นเอกคตารมณ์ทีนี้ในส่วนของ เมื่อเราทรงฌานไปสักพักหนึ่งนะเมื่อเราเข้าฌานแล้วทรงฌานไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะ ถ้าพลังจิตมากพอนะกำลังสติมากพอเนี่ย บางคนก็จะหลุดเข้าไปในฌานสี่นะฌานสี่ที่เรียกว่าจตุตฌานเนี่ยฌานสี่เนี่ยจะเป็นฌานที่ปราศจากความคิดปราศจากสัญญาอุปทานนะคะ คนที่เข้าฌานสี่ได้เนี่ยจะมีกระแสจิตที่มากพอจะมีพลังจิตที่สูงขึ้นจะมีดวงตาทิพย์จะมีกระแสของการหยั่งรู้นะคะในส่วนของฌานสี่เนี่ย จะมีกระแสคนที่ครองเขาเรียกว่าเข้าฌานสี่ได้เรื่อยๆเนี่ยพลังจิตจะมากพอถึงกับการที่ระลึกชาติได้หรือ กำหนดเห็นกรรมได้นะกำหนดรู้ใจคนอื่นได้มันจะมีฤทธิ์นะคะในฌานสี่เนี่ยจะมีฤทธิ์นะคะซึ่งเป็นรูปฌานเนี่ยจะมีฤทธิ์นะคะแต่พระพุทธองค์ไม่ แนะนำให้เอาไปใช้ในทางมีฤทธิ์ก็ให้เอาฌานสี่เนี่ยให้เอาสมาธิที่เกิดในฌานสี่ที่เป็นกระแสจิตเนี่ย เอามา มาต่อยอดในทางด้านวิปัสสนานะคะมาต่อยอดในทางด้านวิปัสสนาโดยเอาสมาธิที่แน่นหนาเนี่ยมาพิจารณา อริยสัจสี่นะพิจารณาทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะให้ต่อยอดไปทางนี้นะคะทีนี้เราก็อย่าเพิ่งไปพูดถึงในเรื่องของวิปัสสนาเพราะว่าเรามาพูดถึงการทำฐานรากของสมาธิให้แน่นก่อนเพราะว่านักปฏิบัติส่วนใหญ่เนี่ย ก็หลายคนแหละนะคะก็ยังจะต้องอยู่ในช่วงของการสร้างสมถกรรมฐานนะการทำสมถกรรมฐานเนี่ย ให้ดีมากพอเนี่ยให้แน่นหนาพอเนี่ยก็เปรียบเทียบเหมือนกับการที่เราจะสร้างบ้านนะคะ การที่เราจะสร้างบ้านเนี่ยเราจะต้องวางรากฐานบ้านให้แน่นหนา นะบ้านเราถึงจะก่อสร้างบ้านได้โดยบ้านไม่พังทลายลงมานะคะไม่เอ็นเอียง การทำสมาธิที่เป็นสมถกรรมฐานเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าเราทำสมถกรรมฐานไม่แน่นหนาพอเนี่ยมันจะไม่เกิดวิปัสสนาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำสมถกรรมฐานเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกคนนะคะในระหว่างที่เราวางรากฐานของสมถกรรมฐาน ให้มันเกิดขึ้นในจิตนี้เนี่ยนะคะ ในขณะนั้นเนี่ย เราก็จะมีการต่อสู้กับนิวรณ์นะมีการพัฒนาเรื่องการรักษาศีลมีการพัฒนาเรื่องการขัดเกลาจิตใจไปพร้อมนะคะในระหว่างนั้นเพราะ บางทีเนี่ย ผู้ปฏิบัตินะคะนักปฏิบัติที่ปฏิบัติมาสักระยะหนึ่งเนี่ย บางทีก็ไม่ต่อเนื่องนะบางทีก็ ขี้เกียจไปเฉยๆนะคะเพราะหวังผลนะเพราะหวังผลอยากเข้า ฌานสี่เพราะหวังผลอยากให้มันสงบนะคะ ก็เลยตกม้าตายนะคะเพราะมีกิเลสเข้ามาครอบนะเราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบที่จะให้จิตสงบไม่ต้องรีบไม่ต้องอยากให้จิตมันพัฒนาไปขั้นนั้นขั้นนี้นะคะเพราะ การความอยากตรงนั้นเนี่ยมันคือกิเลสนะคะถ้าเราเผลอติดกับดักของกิเลสเนี่ยการทำสมาธิของเราก็จะไม่ก้าวหน้านะคะ การทำสมาธิเนี่ยที่ดีเนี่ยก็คือจะต้องทำแบบไม่ทำนะทำแบบให้มันเป็นกิจวัตรให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนกับเรา ใส่เสื้อผ้ามานะคะพอถึงเวลาเราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเราก็เอาไปซัก นะคะแค่นั้นให้มันเป็นกิจวัตรที่เราทำนะคะบางคนอาจจะทั้งสวดมนต์ทั้งนั่งสมาธินะคะ ก็ไม่ต้องไปเคร่งเครียดไม่ต้องไปเคร่งเครียดไปกำหนดว่าวันนี้ฉันจะต้องให้จิตสงบอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เป็นเขาเรียกเป็นกิจวัตรประจำวันคำว่ากิจวัตรประจำวันเป็นรูทีนที่เราทำโดยที่ไม่คิดอะไรนะไม่คิดอะไรเหมือนกับเราจะอาบน้ำเราแปรงฟันแล้วก็อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าถูสบู่ถูขี้ไคลอะไรเงี้ยแล้วก็สระผมแล้วก็ออกมาทำความสะอาดให้มันเป็นแบบนี้ให้มันปราศจากอารมณ์นะคะปราศจากความอยากปราศจากอารมณ์นะคะทีนี้เวลาที่เราทำไปในทุกๆวันเนี่ยมันจะถูกสะสม นะมันจะถูกสะสมเมื่อจิตมีพลังจิตที่มากพอเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะสงบและมันก็จะเข้าสู่อุเบกขาได้ การที่เราฝึกสมาธิในทุกๆวันเนี่ยเราก็ต้องสังเกตนะคะสังเกตความรู้สึกของเราสังเกตจิตของเรา แม้กระทั่งเวลาที่เราอยู่ในฌานหนึ่ง นะอยู่ในฌานหนึ่งเนี่ยพอเราฝึกปุ๊บเนี่ยในฌานหนึ่งเนี่ย เราสามารถมีอุเบกขาได้ อุเบกขาได้ในขณะที่เรากำลังบริกรรมพุทโธเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันเป็นอุเบกขามันวางทุกอย่างได้มันวางความคิดได้เนี่ยนะพอฌานสองก็มีอุเบกขาฌานสามก็มีอุเบกขาฌานสี่ก็มีอุเบกขาเนี่ยพอถึงตรงนั้นปุ๊บเนี่ยพลังจิตแน่นละนะคะพลังจิตจะแน่นนะคะ มันจะเข้าสู่ฌานสี่เองนะฌานสี่เนี่ย ถ้าคนที่ไม่เคยเข้านะคะมันจะต้องเผลอเข้าไปเองนะคะทีนี้เมื่อคนเข้าฌานสี่ได้ เสมอนะพลังจิตจะมากพอแล้วสามารถกำหนดจิตเข้าสู่ฌานสี่ได้เลยนะคะอันนี้คือพลังจิตที่มันสะสม ในขณะเดียวกันเนี่ยฌานกับสมาธินี่มันจริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันมันคู่กันนะคะฌานนี่คือการเพ่งนะคือการเพ่ง เพ่ง ดูวิตกวิจารนะคะเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวนะคะทีนี้พอมันเป็นสมาธิเกิดขึ้นนะเมื่อฌานแน่นขึ้นเนี่ยสมาธิก็เกิดขึ้นพอสมาธิเกิดขึ้นเนี่ย เราจะเห็นด้วยตาในนะเราจะเห็นจากกระแสจิตเราจะเห็นความคิดที่มันผุด มันผุดเองมันดับเองความคิดนี้ผุดความคิดนี้ผุดแล้วเราก็จะระลึกรู้ตัวอยู่ในที่วิหารธรรมนะเราจะตั้งมั่นอยู่ในวิหารธรรมได้นะแล้วเราก็จะเห็นนะเราจะเห็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วพอเราเห็นปุ๊บเรากลับมาอยู่ที่ลมหายใจนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็จะหายไปเพราะมันเป็นอนิจจังมันเป็นอนัตตามันเกิดเองมันดับเองทีนี้ฌานกับสมาธิมันก็จะควบคู่กันไปณขณะนั้นเนี่ย ความรู้ที่มันเกิดขึ้นในสมาธิเนี่ยมันก็ทำให้เรามีปัญญาเกิดขึ้นนะมันจะค่อยๆสะสมปัญญาสะสมพลังจิตนะให้เราเขาเรียกว่ามีสติปัญญามีสติสัมปชัญญะในการ ดำเนินชีวิตในการ ทำกิจวัตรต่างๆทำกิจการงานต่างๆนะคะ เขาถึงบอกว่าเอาสมาธิที่สะสมในจิตเนี่ยมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้อันนี้คือแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เรา เห็นนักปฏิบัติหรือเวลาที่เราจะทำสมาธิเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปเข้าวัดอย่างเดียวนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องทำสมาธิเพื่อพ้นทุกข์ฝ่ายเดียวนะแต่การทำสมาธิสามารถนำไปเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันได้ในแต่ละคนได้ ไปดำเนินชีวิตที่ไม่ต้องสร้างบาปกรรมนะคะ เขาเรียกว่าสร้างบุญบารมีให้มากแล้วก็อย่าให้กรรมตามทันอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของสมาธิเช่นกันนะคะ เมื่อเรามีสมถะสมาธิที่มากพอที่แน่นพอนะคะจนกระทั่งเข้าสู่ฌานสี่หรืออัปปนาสมาธิได้แล้วก็มีพลังจิตที่มากพอเนี่ยพอถึงตรงนั้นจิตจะยกเองนะจิตจะยกขึ้นวิปัสสนาเองนะเมื่อจิตยกขึ้นวิปัสสนาเนี่ยก็จะพิจารณา ไตรลักษณ์นะพิจารณาไตรลักษณ์โดยการพิจารณาอริยสัจสี่ทุกข์เนี่ยนะคะทุกข์มันทุกข์ยังไงนะทุกข์ มันไม่เที่ยงยังไงนะมันเป็นอนัตตายังไงนะคะทุกข์เนี่ย ตั้งแต่เป็นมีความไม่เที่ยงเราก็ต้องมองไปตั้งแต่เกิดจนถึงเราอยู่ปัจจุบันนะคะแล้วความไม่เที่ยงตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึงเราเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ความไม่เที่ยงที่มันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยทุกข์ มันเป็นยังไงนะคะมันทุกข์ขนาดไหนอันนี้มันก็จะเกิดการพิจารณาเกิดขึ้น ในส่วนของการพิจารณาตรงนั้นเนี่ยเริ่มต้นเองเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่วิปัสสนานะมันจะเป็นการเรียนรู้นะเมื่อเรียนรู้เมื่อพิจารณาบ่อยๆเนี่ย ญาณแห่งวิปัสสนาถึงจะเกิดขึ้นนะคะเมื่อญาณแห่งวิปัสสนาเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ต้องเกิดซ้ำๆเกิดบ่อยๆนะคะถึงจะเป็นญาณหยั่งรู้ที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณนะคะ เมื่อวิปัสสนาญาณ เกิดซ้ำๆเกิดบ่อยๆมันก็จะเกิดความเบื่อหน่าย นะพอเห็นแล้วว่ามันไม่มีเรามันไม่ใช่เรามันไม่มีตัวตนนะคะมันก็จะถอนอุปทานออกมานะมันก็จะถอนอุปทานก็คือถอนความยึดมั่นถือมั่นมันก็จะเบื่อหน่ายมันก็จะปล่อยวางได้เองนะตรงนั้นก็จะเข้าสู่ของเรื่องของการพ้นทุกข์นะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ย ใครที่ พัฒนาตัวเองนะคะเขาเรียกว่าเพียรภาคเพียรวิริยะขันตินะคะในการที่ทำให้สม่ำเสมอทำให้ยิ่งยวดนะคะก็สามารถ เข้าสู่วิปัสสนาได้นะคะก็สามารถยกจิตขึ้นวิปัสสนาได้ตรงจุดนี้เนี่ยอันนี้คือน้อยเล่าให้ฟังว่าความเป็นไปที่ต่อจากสมถกรรมฐานเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรแต่ในช่วงของการทำฐานรากของจิตเนี่ยหรือการทำสมถกรรมฐานเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างเราก็จะเจอในเรื่องของนิวรณ์ซึ่งเป็นตัวกั้นไม่ให้จิตยกขึ้นไม่ให้กำลังสติ ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่นะคะจะคอยกั้นเพราะว่ามันเป็นกิเลสมันเป็นกิเลสมาหลอกหลอนมารุมเร้าให้เราฟุ้งซ่านนะคะและในขณะเดียวกันที่เราฝึกสมถกรรมฐานเนี่ยนะคะเราก็ต้อง รักษาศีลไปด้วยการรักษาศีลมันจะรักษาไปพร้อมๆกันเราไม่ต้องไปกังวลนะคะเราไม่ต้องไปกังวลในเรื่องการรักษาศีลทีนี้ เคล็ดลับนะคะอุบายในการที่เราจะ เข้าฌานได้ง่ายนะคะก็คือในระหว่างวันเนี่ยเราต้องฝึกทรงฌานเราฝึกทรงฌานด้วยการที่เราดูลมหายใจนะในระหว่างวันดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกนะคะทำให้เป็นนิสัยให้ได้เกือบตลอดทั้งวันก็ได้นะคะหรือบางคนอยู่ในที่อึกทึกคึกโครมก็ใช้อุบายโดยการ นึกคำพุทหายใจเข้านึกคำโทหายใจออกก็คือการใช้คำบริกรรมพุทโธเนี่ยเป็นตัวช่วยนะคะ ในจุดที่มีเสียงอึกทึกคึกโครมคนพลุ่งพล่านแล้วก็พูดโทพูดโทในขณะที่เดินไปหรือวิ่งก็ได้นะคะมันสามารถทำได้นี่คืออุบายนะคะในระหว่างวัน ทีนี้พอในช่วงเย็นสมมติว่าเราสวดมนต์นั่งสมาธินะเราก็สวดมนต์ไปการสวดมนต์ก็เป็นการทำให้ สติ เขาเรียกว่ามีสมาธิเป็นการสร้างสมาธิเช่นกันพอเรานั่งภาวนาเนี่ยนะคะถ้ากำลังสมาธิกำลังฌานที่เราฝึกในระหว่างวันเนี่ยมากพอเวลาที่เรานั่งสมาธิเนี่ยมันก็จะเข้าฌานได้เลยนะแล้วก็จะอยู่ในสุขเอกคตาแล้วก็ มีกำลังฌานที่มากขึ้นนะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่น้อยคิดว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังนะคะก็อยากจะให้คุณผู้ฟังที่เป็นนักปฏิบัติหลายๆท่านทั้งนักปฏิบัติใหม่และนักปฏิบัติเก่าที่ปฏิบัติมานานแล้วเนี่ยก็จะได้เข้าใจตรงกันว่าสมาธิเนี้ยสามารถสะสมได้ในจิตนะคะถ้าเราสะสมในภพนี้ชาตินี้แล้วเรายังขึ้นวิปัสสนาญาณไม่ได้เนี่ย มันก็จะ ส่งเราไปในชาติหน้าด้วยนะก็ยังสามารถไปทำต่อเพราะว่ามันก็เป็นสะสมมันเป็นวาสนาบารมีที่สะสมได้ต่อเนื่องเพราะสมาธินี้จะติด จิตติดในจิตเนี่ยข้ามชาติไปด้วยนะคะข้ามภพข้ามชาติไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ฝึกสมาธิเนี่ย ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า บางท่านนี่ก็อาจจะปิดอบายภูมิได้เพราะในขณะที่เราฝึกสมาธิเนี่ยคือเป็นช่วงที่เราละบาปเป็นช่วงที่เรา บำเพ็ญจิตให้เป็นกุศลจิตนะคะเป็นช่วงที่เรา ปราศจากอารมณ์พอใจปราศจากอารมณ์ไม่พอใจคือไม่ได้สร้างภพนะเราไม่ได้สร้างภพไว้เลยเราอยู่ในจุดที่เป็นอุเบกขานะอยู่ในจุดที่เป็นอุเบกขาอยู่เรื่อยๆเนี่ยจิตก็จะเคยชินกับ จุดที่เป็นอุเบกขาเวทนาถ้าหากว่าเรายังไม่ถึงขั้นที่เป็นวิปัสสนาญาณเนี่ยเมื่อเราจากโลกนี้ไปเนี่ยอย่างน้อยเราก็ไปชั้นพรหมนะไปชั้นพรหมแล้วก็ไปปฏิบัติต่อหรือเมื่อ มีชีวิตอยู่ในชั้นพรหมแล้วหมดบุญวาสนาแล้วกลับมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็มาปฏิบัติต่อได้นะคะอันนี้ก็เป็น ประโยชน์ของสมาธิซึ่ง ถึงแม้ว่าท่านทำแค่ครั้งเดียวสองครั้งนะคะ มันก็มีส่วนที่สะสมไว้ในจิตนะคะดังนั้นทำไมเราจะต้องทำแค่ครั้งเดียวสองครั้งทำไมเราไม่ทำวันละครั้งเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเรา การหายใจเข้าการหายใจออกเนี่ยเราไม่ได้ไปยืมลมหายใจใครเราไม่ได้ไปยืมจมูกใครนะคะเราทรงฌานในระหว่างวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทุกอย่างเป็นประโยชน์สำหรับตัวเราเองทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้อื่นเป็นประโยชน์สำหรับผู้อื่นยังไงก็คือทำให้จิตเราเนี่ยไม่ทำบาปไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นสังคมที่มีแต่ผู้ที่ฝึกปฏิบัติหรือฝึกทำสมาธิสังคมนั้นก็จะเป็นสังคมที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะคะสมาธิเนี่ยจะยกระดับจิตจะเปลี่ยนแปลงผู้คนจากการเป็นปุถุชนคนธรรมดานะก็จะเป็นกัลยาณชนแล้วก็เป็นอริยชนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำสมาธิเถอะค่ะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะและสมาธิเนี่ย ถ้าเราทำมากเราก็สะสมได้มาก ถ้าเราทำน้อยก็สะสมได้น้อยนะคะ วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอให้เล่นน้ำสงกรานต์อย่างปลอดภัย แล้วก็อย่าลืมฝึกสตินะคะ อย่าลืมทำสมาธิให้กับตัวเองนะคะ กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ทุกเหล่าบรรดามี สวัสดีค่ะ